ค่ะวันนี้นะคะพบกับช่องหนุงหนิงKJ Channel วันนี้ได้พามาเที่ยวชมตลาดนัดปลาบางแสนนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ เคยพามาครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขามีอัปเดต ทำตลาดใหม่กันแล้วนะคะ มีร้านอาหารเพิ่มขึ้นหลายร้านเลย นี่ก็คือร้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาบูแบบเป็นถ้วยแบบไม้นะคะ ใครอยากกินแบบไหนก็เลือก ไม้ที่เสียบแต่ละอย่างแต่ละชนิดราคาก็แตกต่างกันนะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นที่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทบ้าง สิบห้า บาทบ้างนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็น ชามที่หนิงเลือกมานะคะ ก็จะเอาที่เราอยากกิน ก็มีไม้ ยี่สิบ บาทบ้าง สิบห้า บ้าง สิบ บาทบ้างนะคะ ซึ่งก็เลือก ซุปน้ำดำนะคะ อารมณ์เหมือนซุกี้ เดี๋ยวมีน้ำจิ้มซุกี้ด้วย ซุกี้ ซุกี้ ซุซุกี้นะคะ ซุกี้น้ำดำในวันนี้ก็พาแวะ มาเที่ยวชมตลาดปลาญี่ปุ่นบางแสนนะคะ แต่ยังหาปลาไม่ได้ แต่มีปลาแซลมอน แต่ไม่ได้ถ่ายมา อันนี้เป็นไข่หมึกไม้ละสิบบาทนะคะเพื่อนๆ มาหาทานกันได้ น้ำจิ้มแซ่บๆ และ ยำ มาม่า รวมมิตรนะคะ ก็มีทุกอย่าง อยากให้ร้านเขาใส่อะไรก็ใส่กันไปเลยจ้า วันนี้ก็ มารีวิวอาหารประมาณนี้ อย่างอื่นยังไม่ได้กินนะคะ เพราะว่า จะเป็นพวก อาหารญี่ปุ่น ทาโกยากิอะไรเงี้ย เคฟเย็นนู่นนี่นั่นหลายอย่างมากๆเลยนะคะ มีเทปั่นด้วย หลายสิ่งอย่างก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะ อยู่เส้น เลี่ยง บางแสนนะคะ อ่า เขาเรียกว่าเส้นข้าวหลามนะคะ ก็มากันได้จ้า ตลาดปลา บางแสน เจอกัน